กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน ฮะ เออ เอาไปส่งแล้ว สบายดีสุขุสุคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิง มานำน้องอีก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ เสียงกองกอยกอกกองกอยกอกอยู่ ยังบ่ได้ขึ้นไปเยี่ยมป้าคูณเลยพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้มีแต่ผู้เจ็บๆ โซๆ จักสิเลาะไปทางใด จักสิเลาะไปทางใดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องย่างเลาะมืดๆ พี่น้องเอ้ย เลาะอุ้มทุ่มอิ่มทิม สิพาพี่น้องมาเบิ่งกำแพงแม่ยายเขียว ก็คือสิบ่เห็น มืดตื้อๆ อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้แต่เลาะไปเลาะมาแถวนี้แหละ ป๊าดโธ่ เฮ็ดปีสังเนาะอันนี้ บ่เลยแหละ
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
อีหยังอะ
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
ปวดหัวนำเด้
สบายดีป่าลุง
โอ้ย ตำกันตะผืดตาพื้อ
สบายดีป่าลุง
ปิ้งหมู หมากกล้วยพี่น้อง หมากกล้วย <laughs> ต้นดอกไม้พี่น้องตายหมดเลย ตบออกมาทางนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ย กลับมาเฮือนคือเก่า เฮ้อ เอาป่วงเลยเนาะ เฮาป่วงแล้ว ฮะ โอ้ย อ้าว หลบไปหลบมา เป็นบ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างยุบๆ ยิบๆ กลับมาเฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ดวงไฟมิมมิม อุ้ย พี่น้องเอ้ย ฮู้แล้ว สิพาพี่น้อง โดย โดย ขาน้อย โดย สาวจุดจีนี่บ่พี่น้อง ลงท่งก่อน ลงผู้เดียว บ่าวใจหนีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย งาน มื้อแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย สายเดี่ยวสายสินก็พอได้กินได้หยังอยู่เด้อ หาจับผู้เดียวก็ได้ตั๋วเนาะพี่น้อง น้องอีก็อยู่นำอาเต้ ไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่าวใจน่ะหนีแล้ว วันนี้บ่อนอื่น <laughs> แม่นี้บ่อนอื่นบ่อนไกลดอกพี่น้อง หนีเข้ามาเฮ็ดเวียกซอยป้า มื้ออื่นเขาป้าแพงเพิ่นสิขึ้นฮ้านเพิ่น แต่สาวซุยน่ะบ่ได้เข้าเมือ มีแต่บ่าวใจ มื้ออื่นก็ยายเงิงกับพ่อใหญ่ฟาร์มสิเข้าเมือแต่เดิก ได้รับหน้าที่อยู่เฮือนนะ พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปทางไหนวะ เฮาคือเป็นบ้าผู้เดียวเยืองเขียด จมอุ่มอิ่มไป หาก็ได้เด้ พ้อเขียดใหญ่ เขียดบ่ เขียดบ่ เห็นเขียดอยู่บ่สู สูมา ออก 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 อย่ามาเนี่ย เอาเขียดนี่ เห็นเขียดอีกแล้วนี่ โอ๊ย แหน่ เห็นอยู่บ่ ได้อยู่บ่ บ่ส่งสิได้กิน มา เฮามาทางนี้ลองเบิ่ง อุ้ย ก็พอหมานอยู่เด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อ สำบายดีอยู่บ่ กับของน้อยคู่ใจ ตัวที่สอง ยัดใส่ของ นี่ เป็นจั่งใดน้อ ก็พอได้กินได้หยำอยู่เด้มา อุ้ย ขี้พยาธิเต็มขาพี่น้องมื้อนี้นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง ขี้พยาธิบ่เอา ปล่อย พอปาดออกมามันก็สิเป็นเส้นยาวยืดยืดนะ มันก็บ่ค่อยน่ากินปานใดดอกพี่น้อง เป็นตาขี้เดียด เห็นว่ากินเขียดเฮาก็เลือกคือกัน เลือกเอาตัวที่มันบ่มีขี้พยาธิเด้อ พี่น้องจ๋า คันตัวใดมีขี้พยาธิก็บ่เอา แบบซี้ เอาตัวนี้อีกก็ได้ดอก แบบซี้แหละมือเดียว หักขาเขียดก็ยาก ว้าว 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 สองโตพุ้นเด้อจ้า สิบอกให้เด้อจ้า มาผู้เดียวนะพี่น้อง เป็นทั้งตากล้องและเป็นทั้งผู้คุบเขียด คันน้องอีมานำนี่ก็ม่วนไปอีกแบบได้นี่ อุ้ย อุ้ย มันคัก พ้ออีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง เอาแม่ เอาแม่ อุ้ย เฮามาผู้เดียวคือหมานแท้เนาะ มาหลายคนบ่หมานคือแนวนี้ได้นี่ อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว ตัวน้อยมันนี่แม่ยายเงิงละมักกิน ตัวใหญ่มันกระดูกแข็งแล้วว่ะ น้อยก็บ่น้อยปานใดติ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๋า พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว สองตัวเลยพี่น้อง สองตัวเลย ว้าย แล่นลงฮูซะ มันตื่นนก มันตื่นหมา โอ้ย ตัวนี้น่ารังเกียจมากพี่น้อง พวกขี้พยาธิ ไปซะเถิด ให้ฟรีก็บ่เอาดอก พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว จุ๊บ ตัวนี้ขางาม ขางามไอ้ซ้อย ฮะ อุ๊ย คือมาส่งเป็นแบบนี้บัดนี้ ไปทางไหนซ้ำ อุ้ย เอาตัวใหม่ก็ได้ ชี้ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ป้าโถ อลังการแท้ เหยี่ยวนี่ ขี้พยาธิอีกบ่เอา ไปมันไปต่อแข้งต่อขาใหม่ นี่ พ้ออีกแล้ว พ้อแล้ว ยามนี้ต้องเยืองอยู่ตามคันนาพี่น้อง เยืองนอกคันนานี่แม่นแปลว่าบ่ได้กิน สิลงคันนาใหญ่กว่ามัน พ้ออีกแล้ว ตึ๊บ พ้ออีกแล้ว หมานแท้น้อ อุ๊ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไปแล้วพุ้น อย่ามันซะ มันไปซะ ตัวใดทันก็เอา ตัวใดบ่ทันเฮาก็บ่เอามัน ป้าโธ่ ขี้ก้อนนี่คือใหญ่แท้ พ้อแต่ขี้มันนี่บ่ ตัวใหญ่มันอยู่ไสเนาะ นี่ เขาฮู้ซ้ำ กำลังจะพ้ออีกแล้ว เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ มาพี้ มาพี้ มาเป็นหมู่กูแน่ มาไว เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาไต่เขียดลองเบิ่ง พ้ออีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องบ่ได้เห็นไต่เขียดเนาะแต่เฮิงเลย ก็เลยพามาไต่เขียดไต่กบลองเบิ่งมื้อนี้ มาผู้เดียว บ่มีไผอยู่นำจักคนเลย มีแต่หมาพี่น้อง โอ้ย หาขาแล้วพอเจอขี้พยาธินะ ไปอยู่ฮูเก่าซะเด้อ คันสิยับลงไปเลิกกว่าหั้นก็ย้านคือกัน หลบขึ้นมาทางนี้คือเก่า มาพี่น้องเอ้ย คือสิได้พ้อ อุ้ย พ้ออีกแล้ว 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 บ่มีอีกบ่ บ่มีโปรโมชั่นแถมบ่ จับหนึ่งได้สอง บ่มีบ่ เป๊ปซี่ ช้อปปิ้ง หมาทรยศม่วนนี่ มาแม่ มึงไปหยังไกลคนแท้ มาอยู่ใกล้ๆคนนี่เป็นหยัง คนสิหาเขียดมาต้มสู่กินนี่ แล่นไปบักไกลๆหนึ่ง หั่น พ้ออีกแล้ว จักหน่อยแหละ ห่วย โอ้ย กินหยังเด้ กินจนไปบ่ได้ อุ้ย ตกกระจายเบิด กินขี้กระเดือน เฮ้ย บ่เอาดอก ย่าน เฮ้ย อื่นยังบ่ทันเมิดซ้ำ แล้วนี่มันก็เมือแล้วคันแนวนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี